Mama.
Huh?
Mama.
You say mama?
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนจากบริษัท Youha นะคะ เป็นผู้นำเข้าเครื่องปั๊มนมของ Youha นะคะ เป็นตัวแทนในเมืองไทยเลย เอ่อ วันนี้จะมาขอแนะนำเครื่องปั๊มนม Youha ที่เรานำเข้ามาเป็นรุ่น YH แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ มีสีทั้งหมด สาม สีให้คุณเลือกนะคะ ก็คือสีม่วงนะคะ สีชมพู แล้วก็สีฟ้า ซึ่งอยู่ในกล่องนี้ เดี๋ยวดิฉันจะเปิดกล่องให้ดูนะคะว่าข้างในกล่องนี้มีอุปกรณ์แล้วก็ functional ของเครื่องปั๊มอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากเปิดกล่องเครื่องปั๊มนม จะพบว่านอกจากเครื่องปั๊ม จะยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่มาพร้อมกับเครื่องปั๊ม เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะรีวิวการใช้งานเครื่องปั๊มนม พร้อมการบำรุงรักษานะคะ ก่อนอื่นเราให้เรานำเครื่องปั๊มออกจากกล่อง แล้วสไลด์ฝาด้านหลัง จากนั้นใส่แบตเข้าไปโดยให้ระมัดระวังเรื่องริบบิ้นก็คือให้ริบบิ้นออกมาอยู่ด้านนอกก่อนนะคะ ตัวริบบิ้นตัวนี้จะช่วยในการดึงแบตออกนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะต้องการดึงแบตออกในภายหลังเป็นลักษณะนี้ จากนั้นปิดฝาเครื่องปั๊ม จากนั้นเครื่องปั๊มก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ สำหรับด้านเอ่อช่องนี้เป็นช่องสำหรับการใส่ตัวอะแดปเตอร์นะคะ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้เครื่องปั๊มของเรามีแบตพร้อมที่จะใช้งาน สามารถทำการ demo ตรงนี้ได้เลยนะคะ สายของเครื่องปั๊มนะคะ ในกล่องจะมีทั้งหมดสองเส้นก็คือสายยาวสำหรับต่อเครื่องปั๊มแบบให้เป็นปั๊มเดี่ยวนะคะ แล้วก็สาย Y สำหรับต่อเครื่องปั๊มในกรณีที่เราต้องการปั๊มแบบปั๊มคู่นะคะ วิธีการต่อก็คือให้เอาปลายสายที่มีพลาสติกสีขาวใส่เข้าไปในช่องด้านนี้แบบนี้นะคะ ขอแนะนำอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเครื่องปั๊มนมนะคะ ชิ้นแรกเป็นฝาครอบกันฝุ่น ซึ่งนอกจากจะใช้ครอบกันฝุ่นแล้ว ยังสามารถใช้รองขวดนมเพื่อป้องกันการหกหรือล้มของขวดนมได้ สองคือซิลิโคนนวดกระตุ้น สามคือข้อต่อขวด พร้อมกับกรวย สี่คือฝาปิดข้อต่อ ชิ้นที่ห้าจะเป็น ซิลิโคนกันไหลย้อน ชิ้นที่หกจะเป็น วาล์วปากเป็ด ขวดนมแล้วก็ฝาปิดขวดนม พร้อมจุกนะคะ วิธีการประกอบข้อต่อทำได้โดยประกอบซิลิโคนเข้าที่กรวยแบบนี้นะคะ ตัวซิลิโคน สามารถที่จะใช้งานหรือไม่ใช้ระหว่างปั๊มได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าต้องการความนุ่มนวลหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ประกอบซิลิโคนเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ ซิลิโคนกันย้อนปิด ที่ด้านนี้นะคะ จากนั้น ปิดฝา จากนั้นปิดฝาปิดข้อต่อ โดยให้จุดเชื่อมต่อของสายหันไปที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ เมื่อปิดสนิทแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้เรา ใส่วาล์วปากเป็ด ที่ด้านล่างของข้อต่อค่ะ สังเกตว่าวาล์วปากเป็ดจะมีสองด้านนะคะ ด้านสำหรับการดึงให้ดึงที่ด้านเล็กนะคะ แบบนี้ เพื่อยืดอายุการใช้งานของวาล์วปากเป็ดนะคะ ประกอบแน่นดีแล้วปิดฝาจุกขวดเลยค่ะ เมื่อเราพร้อมที่จะปั๊มแล้ว ให้เรา ประกอบสายกับ ฝาปิดแบบนี้นะคะ เท่านี้เครื่องก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ การใช้งานเครื่องปั๊มนม Youha สามารถทำได้โดยกดปุ่มเปิดเครื่อง สังเกตหน้าจอจะเป็นสีชมพูขึ้น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง หมายถึงความแรงระดับหนึ่ง หน้าจอสีชมพูหมายถึงเครื่องกำลังอยู่ในโหมดของการกระตุ้นหรือการทำจี๊ด ซึ่งสามารถกดปุ่มบวกเพื่อปรับความแรงได้ถึงหกระดับ หรือกดปุ่มลบเพื่อลดความแรงลง หลังจากเปิดเครื่อง เครื่องจะทำการกระตุ้นประมาณสองนาที แล้วจะทำการสลับโหมดอัตโนมัติไปเป็นดูดจริง หากคุณไม่ต้องการใช้โหมดกระตุ้น สามารถกดปุ่มหยดน้ำเพื่อให้เครื่องสลับโหมดไปเป็นการดูดจริงได้ สังเกตหน้าจอจะเป็นสีแดงขึ้น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง หมายถึงความแรงระดับหนึ่ง หน้าจอสีแดงหมายถึงเครื่องกำลังอยู่ในโหมดของการดูดจริง สามารถกดปุ่มบวก ได้ถึงเบอร์หก เพื่อเพื่อเพิ่มความแรง หรือกดปุ่มลบ เพื่อปรับลดความแรงได้เช่นกันค่ะ หากท่านพบปัญหา ท่อน้ำนมอุดตัน หรือหน้าอกแข็งเป็นไตปั๊มไม่ออก สามารถกดปุ่มหยดน้ำเพื่อสลับโหมดไปเป็นดูดลึก สังเกตหน้าจอจะเป็นสีน้ำเงินขึ้น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง หมายถึงความแรงระดับหนึ่ง หน้าจอสีน้ำเงินหมายถึงเครื่องกำลังอยู่ในโหมดของการดูดลึก คุณสามารถกดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มแรง ได้ถึงเลเวลหกนะคะ หรือกดปุ่มลบเพื่อปรับลดความแรงลง ระหว่างการปั๊ม สามสิบ นาที คุณสามารถกดปุ่มเพื่อสลับโหมดได้ตลอดเวลานะคะ โดยการกดปุ่มรูปหยดน้ำสลับไปเรื่อยๆ เพื่อเลือกใช้ฟังก์ชันที่คุณต้องการ หากคุณกำลังปั๊ม แล้วพบว่าจำเป็นจะต้องหยุดเครื่องปั๊มชั่วคราว สามารถกดปุ่มหยุด เพื่อหยุดการทำงาน และเมื่อพร้อมที่จะปั๊มอีกครั้งหนึ่ง ให้กดปุ่มเริ่มทำงานอีกครั้ง เมื่อครบ สามสิบ นาที เครื่องจะดับเองโดยอัตโนมัติ หากท่านต้องการที่จะปั๊มเพิ่มมากกว่า สามสิบ นาที สามารถกดปุ่มเปิดเครื่องใหม่ เพราะหากเครื่องไม่ดับเอง จะทำให้สิ้นเปลืองแบต การล้างและทำความสะอาดเครื่องปั๊มนมและอุปกรณ์ สามารถดูแลรักษากันได้ง่ายๆนะคะ สำหรับเครื่องปั๊มนม หากพบว่ามีรอยเลอะหรือคราบสกปรก สามารถใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆ ปิดให้แห้ง เช็ดเบาๆ ก็ทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ สำหรับอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องปั๊มนมทุกชิ้น สามารถล้างและนึ่งได้ทั้งหมดนะคะ แต่สำหรับสาย หากเป็นไปได้แนะนำให้เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำหมาดๆก็พอ เพราะว่าสายของเครื่องปั๊มนมนั้นไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่สัมผัสน้ำนม จึงไม่จำเป็นจะต้องล้างหรือนึ่ง สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Callme mama ดอท คอม หรือพบกับเราได้ที่ Facebook ของ Callme Mama นะคะ โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Callme mama ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
Mama.